สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตรีเทพยกในเดือนพฤษภานี้จะกระทบราศีต่างๆอย่างไรบ้าง ก็มาถึงคิวของราศีมิถุนนะครับ ราศีมิถุนหรือเมถุนนั่นเอง ดาวตรีเทพดวงแรกที่ยกนะครับคือพระราหู พระราหูจะยกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะครับในวันที่ห้าพฤษภาพระราหูนั้นเดิมอยู่ในละอยู่ในภพกัมมะของชาวราศีมิถุน เพราะฉะนั้นพระราหูจะทำหน้าที่ของตัวเอง คือเป็นเงาบดบังการงาน กิจกรรมกิจการการงานของคนราศีมิถุนนี้นะครับ จะถูกเงาบดบัง คือทำเท่าไหร่ก็ไม่เห็นความเจริญ ทำเท่าไหร่ก็ไม่ชัด มองอะไรก็ไม่ชัด จะทำงานการอะไรก็ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนแน่นอนชาวราศีมิถุนจะพบเหตุการณ์อย่างนี้มาเป็นเวลาปีครึ่งแล้วนะครับ แต่วันที่ห้าพฤษภาเนี่ยพระราหูจะยกออกไป เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนก็จะตาใสขึ้นมา กิจการการงานที่ทำอยู่เนี่ยก็จะมองเห็นทางไปชัดเจนขึ้น เพราะว่าเงานั้นออกไปแล้ว เงาเงาที่บังอยู่ออกไปแล้ว และพระราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุม ไปเป็นเกษตรคือเป็นเจ้าเรือนตัวนี้เอง แข็งแรงมาก และอยู่กับพระเสาร์เพื่อนรัก สองคนก็จะคุยกันนะครับ พระราหูกับพระเสาร์ก็จะคุยกัน เขาจะคุยแต่เรื่องสุภะนะครับ คือความก้าวหน้า ความเจริญ การท่องเที่ยว นี่คือสิ่งที่เขาจะคุยกันนะครับ แต่เป็นการคุยใหญ่คุยโตนะครับ คือต้องถ้าท่องเที่ยวคือหมายถึงเที่ยวกันไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่ไม่ไปเครื่องบินน่ะ ไปเรือดีกว่า ไปเครื่องบินมันแค่ต่อคนนะครับ แสนไปเครื่องไปนั่งเรือดีกว่า เรือเดินสมุทรคนละสักสองสามแสนหกแสนเลยก็มีนะครับ เขาก็จะคุยกันเรื่องใหญ่อย่างนี้นะครับ คุยกันอยู่ประมาณสองอาทิตย์ ประมาณสองอาทิตย์ พระเสาร์จากห้าพฤษภานะครับ มาถึงสิบเก้าพฤษภาก็ประมาณ เอ่อ สิบสี่วันพอดี สองอาทิตย์ คุยกันอยู่สองอาทิตย์ พระเสาร์ก็จะย้ายขึ้นไปที่นี่แทน สลับที่อยู่กันนะครับ ตอนที่พระเสาร์ย้ายเข้าภพกัมมะเนี่ย จะทำให้การงานของคนราศีมิถุนเนี่ยหนัก คนราศีมิถุนเนี่ยมีพระเสาร์อยู่ในเรือนสุภะ ทำให้ความเจริญความก้าวหน้า หรือการสนับสนุนต่างๆ แรงสนับสนุนต่างๆ ที่คิดที่คาดหวังที่ทำนะครับ ได้รับดีอยู่ แต่มันช้า มันช้านานกว่าจะได้มานะครับ ต่อไปนี้หลังจากพฤษภานะครับ มันจะได้เร็ว เพราะว่าพระราหูเป็นธาตุลม มันก็จะได้เร็ว แต่ว่ามันคลุมเครือนะครับ ไม่ค่อยชัดเจนว่า มากหรือน้อย หรือบางทีอาจจะไม่ได้ การสนับสนุนความสุขเหล่านี้นะครับ แต่พระเสาร์พอย้ายเข้ามาอยู่ที่ภพกัมมะเนี่ย ภพกัมมะเดิมนะครับ พระราหูอยู่ ทำให้การงาน ถูกปิดกั้น มองไม่ชัด ก็จะใสกระจ่างชัดขึ้น แต่จะพบว่าเบื้องหลังความใสกระจ่างชัดขึ้นนั่นน่ะ มันเป็นงานหนัก เป็นงานที่ต้อง อาบเหงื่อต่างน้ำ เป็นงานหนัก และจะหนักอยู่อย่างนั้นสองปีครึ่ง เพราะฉะนั้นตรีเทพยกครั้งนี้นี้เหนื่อยทีเดียวสำหรับชาวราศีมิถุน อย่างไรก็ดี ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมครับ พระพฤหัสซึ่งอยู่ในภพวินาศ คอย สนับสนุนอยู่ทางเบื้องเบื้องหลังของชาวราศีมิถุนเนี่ย ห้าหก ประสบความสำเร็จอยู่ด้วย ผลักดันให้สำเร็จมาโดยตลอดนะครับ พระพฤหัสดี แม้จะอยู่ภพวินาศดีนะครับ จะยกจากภพวินาศมาอยู่ภพตนุเข้าราศี มิถุนนะครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดว่า เราชาวราศีมิถุนนะครับ ต้องพึ่งพาตนเอง ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย มามั่งไม่มามั่ง เพราะว่าพฤหัสอยู่ที่นี่ได้มาตรฐานประ ประก็คือเป็นเส้นประนะครับ กระท่อนกระแท่นนั่นเอง หวังจากผู้ใหญ่ให้สนับสนุน ท่านอย่าหวังครับ ท่านมีโอกาสได้ก็จริง แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ บางทีก็ได้ แต่ว่าที่แน่นอนคือว่าท่านต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ ด้านอะไร ด้านกัมมะปัตตนิครับ กัมมะปัตตนิคืออะไร คือรวบรวม รวบรวมหุ้นส่วน ท่านจะต้องรวบรวมหุ้นส่วนมาช่วยกันทำการงาน ท่านทำคนเดียวไม่ได้ ตลอดปีหนึ่งปีเต็มนะครับ พระพฤหัสย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย หนึ่งปีเต็มที่ท่านจะต้องเหนื่อยยากลำบาก สายตัวแทบขาด พระเสาร์ทับกัมมะอยู่อีก เป็นสองเท่าสามเท่าเลยครับ ความลำบากตะกี้เขาพูดแล้วว่า อาบเหงื่อต่างน้ำทีเดียว พระราหูอยู่ที่นี่นะครับ ได้มาตรฐานเกษตรแล้วเนี่ย อยู่ได้ประมาณ สิบสี่ วัน ย้าย พระราหูอยู่ที่นี่ สิบสี่ วัน พระเสาร์ย้าย ย้ายออกไป นะครับ พระเสาร์ย้ายไปอยู่ที่ภพกัมมะเนี่ย ไปทำให้การงานเนี่ยมองเห็นแต่ทางหนัก มองเห็นแต่ความที่จะเป็นอุปสรรค เพราะว่าเจ็ดอยู่กับห้าเนี่ย เจ็ดห้าแสนสาหัส ท่านจะต้องพบกับความเหนื่อยยากลำบาก แต่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตกใจครับ อย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าพระเสาร์อยู่ที่นี่เพียงสามเดือน ก็ย้ายกลับไปอยู่ที่ภพสุภะ ย้ายกลับออกไป เพราะฉะนั้นท่านจะหนักเนี่ยหนักใจอย่างเดียวเนี่ยสามเดือนครับ แล้วก็พระเสาร์ย้ายกลับมาลืมของที่บ้านตัวเอง กลับมาเก็บของที่บ้านเจอเพื่อนรักก็เมาส์กันอยู่ เมาส์กันเรื่องว่าเอ้ยฉันไปเจองานดีแล้วฉันจะไปทำงานตรงนู้นตรงนี้แล้วพระเสาร์บอกพระราหูบอกเอองานนั้นดีนะเมื่อก่อนฉันไปอยู่ดู คุยกัน เรื่องการงานที่ดี เจ็ดแปด คุยกันเรื่องงานนี้เป็นงานใหญ่ได้รับมากผลประโยชน์ตอบแทนมากทุกอย่างดีหมด คุยกันเล่นเพลินไปหกเดือน พอหลังจากหกเดือนแล้วพระเสาร์ก็ย้ายกลับเข้ามาที่กัมมะ เอาละครับ ทีนี้ชาวราศีมิถุนก็จะพบของจริงแหละงานหนักจริงๆงานลำบากจริงๆ อาบเหงื่อต่างน้ำจริงๆอย่างหนักอย่างแสนสาหัส นานสองปีครึ่งครับ นานสองปีครึ่ง ท่านจะต้องลำบากมากเลย ชาวราศีมิถุนครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนหรือเมถุน ใน ตั้งแต่เดือนพฤษภานี้เป็นต้นไปครับ เอาละครับ เตรียมตัวกันให้ดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี